สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามานะครับ กระตุ้นดอกนะครับ แล้วก็ บำรุงนะครับต้นนะครับบำรุงดอกนะครับ ให้น้องสตรอเบอรี่นะครับ ตัวนี้ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่ากระถางนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ หลายต้นนะครับก็ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ บางต้นก็ ติดผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้ ดอกกำลังบานนะครับ ซึ่ง บ้านผมนะครับช่วงนี้ ก็ เข้าหน้าหนาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับต้นสตรอเบอรี่นะครับ ถ้าต้นน้องเขาสมบูรณ์นะครับ อพอมีอากาศเย็นมากระตุ้นนะครับ น้องเขาก็จะ ออกดอกเองนะครับ แต่ถ้าเราต้องการนะครับให้ น้องเขานะครับมีอัตราการออกดอกนะครับ ที่ดีขึ้นนะครับมีเปอร์เซ็นต์การ ออกดอกนะครับที่ดีขึ้นนะครับ เราก็ต้อง อมาบำรุงต้นนะครับ หรือไม่ก็น้องเขาไม่ยอมออกดอกนะครับ เราก็ต้องมากระตุ้นนะครับ ซึ่งปุ๋ยนะครับ ที่ผมใช้นะครับตัวนี้เป็น ปุ๋ยสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยใช้สำหรับฉีดพ่นทางใบนะครับ และก็ ตัวนี้เป็นจุลธาตุนะครับเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสารจับใบนะครับ ก็ นำมาผสมกันนะครับอัตราส่วนก็ตามข้างถุงเลยนะครับ สำหรับใครนะครับมีปุ๋ยสูตรอื่นนะครับก็ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ ต้องเน้นนะครับปุ๋ยที่มันมีตัวกลางนะครับหรือ มีฟอสฟอรัสนะครับสูงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยนะครับ ในการฉีดนะครับเราก็ ฉีดพอประมาณนะครับ อพอ ให้ใบมันชุ่มนะครับเป็นละอองนะครับ ก็ อย่าฉีดเยอะจนเกินไปนะครับจน ใบมันแฉะจน มีน้ำนะครับ หยดลงที่ใบนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดเยอะไปเนี่ย เดี๋ยวใบน้องเขาจะไหม้นะครับ พยายามฉีดน้อยๆแต่ฉีดบ่อยๆนะครับ ก็ช่วงเวลานะครับที่ ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณหกนาฬิกา ถึงเจ็ดนาฬิกานะครับ เป็นช่วงที่ ปากใบเปิดนะครับ ดังนั้นเราสามารถให้ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ได้นะครับ สำหรับช่วงเย็นก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ถ้าเราฉีดไปแล้ว ใบน้องเขาจะไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวโรคเดี๋ยวเชื้อรานะครับ ก็จะตามมานะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ เป็นช่วงที่สตรอเบอรี่ออกดอกนะครับ ดังนั้น น้องเขาจะต้องการ ปุ๋ยตัวกลางนะครับ หรือฟอสฟอรัส มากเป็นพิเศษนะครับ เพื่อช่วยในการออกดอกนะครับดังนั้นเราก็ต้อง เน้นปุ๋ยที่มันมีฟอสฟอรัสสูงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ฉีด มือเดียวอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะ ฉีดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ